สรุปข่าวเด่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับพร้อมด้วยส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมในพิธีโดยมีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ได้มอบโล่เกียรติคุณหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนางพัชราชมพูวิเศษรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้รับมอบ ดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและบุคลากรสาธารณสุขร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมจังหวัดร้อยเอ็ดที่ชนะเลิศการแข่งขันคัดเลือกอสมดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ สาขาได้แก่สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนสาขาการบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนและการสร้างหลักประกันสุขภาพสาขาทันตสุขภาพและสาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติป้องกันการปราบปรามเป็นประธานการประชุมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมณห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับซึ่งมีพลตำรวจตรีสิทธิชัยโล่กันภัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัสประเสริฐบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุม นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่เจ็ดพร้อมด้วยนายแพทย์อุดมภู่วโรดมสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่เจ็ดและคณะได้เดินทางมาตรวจราชการและนิเทศงานกระทรวงสาธารณสุขกรณีปกติรอบที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดดรนายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมรับการตรวจราชการในครั้งนี้ด้วย นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากอาการพระประชวรและมีพระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววันณ ศาลาการประเรียนวัดบึงพรานชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีทันตแพทย์หญิงสุชาดาทีคายุพันธ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธี นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยสร้างเสริมวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลหนองยามาอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายประวุฒิละครราชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธี ดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยดรนายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะลงพื้นที่นิเทศกำกับติดตามและประเมินการปฏิบัติราชการสาธารณสุขคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนสาธารณสุขอำเภอและคณะให้การต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงาน ดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมคณะเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันวาเลนไทน์ตามแนวคิด Love is all around ให้รักที่ปลอดภัยอยู่รอบตัวเราอีกทั้งได้ส่งเสริมและสื่อสารให้มีการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เพื่อป้องกันโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นและประชาสัมพันธ์การเข้าถึงการตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี ฟรีปีละสองครั้งในประชาชนผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายเสกสิทธิ์ไวยยมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนายสุรัตน์พิจิตรใจแสนผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดคณะทำงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้รับผิดชอบงาน To Be Number One พร้อมแกนนำเยาวชน To Be Number One ร่วมการประกวดนำเสนอผลงานการดำเนินงาน To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมพูแมนจังหวัดขอนแก่น นายชัยวัฒน์ชัยเวชวิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมวางแผนการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในเรือนจำณเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนายไพศาลขุยรานยาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำคณะหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ออกให้บริการประชาชนร่วมกับโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านเลาวิทยาคาร บ้านเลาหมู่ที่สี่ ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางพัชราชมพูวิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นางวรรัตน์ชวเดช ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายจุลพันธ์สุวรรณ สาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นำทีมแพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล คณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมออกให้บริการด้านการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค บริการด้านทันตกรรม การแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แก่ประชาชนชาวอำเภอจังหาร โดยยอดผู้มารับบริการทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสาม คน ทันตกรรม เก้าสิบ คน คัดกรองมะเร็งเต้านม สามสิบ คน